สวัสดีค่ะสำหรับเพื่อนๆที่เข้ามารับชม Random ในวันนี้นะคะ Daily Message เรื่องน่าสังเกตประจำวันค่ะ คลิปนี้นะคะจะเป็นเหมือนกับเพื่อนร่วมเดินทางที่ช่วยบอกจุดสังเกต ซึ่งเพื่อนๆสามารถนำไปรีเช็คกับตัวเองได้ตลอดทั้งวันเลยนะคะ เรื่องน่าสังเกตประจำวันที่ สิบเจ็ด กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด นะคะ ไพ่ประจำวันของคุณในวันนี้ก็คือไพ่ใบนี้ค่ะ เพื่อนๆที่เข้ามาดูคลิปนี้นะคะ อาจจะกำลังเผชิญกับสถานการณ์ที่เข้ามาเพื่อทดสอบความแน่วแน่ต่อเป้าหมายของคุณในเวลานี้ค่ะ คุณรู้นะคะว่าตัวคุณมีศักยภาพและความรู้พร้อมที่จะลงมือทำนะคะ แล้วก็หลายๆคนเนี่ยกำลังทำอยู่ด้วย แต่ตอนนี้นะคะ คุณอาจจะรู้สึกว่าความคืบหน้ามันค่อนข้างจะช้าไปสักหน่อย ไพ่จึงแนะนำว่าให้คุณกลับมามีสมาธินะคะ โฟกัสอยู่บนเส้นทางของคุณค่ะ ดังนั้นนะคะ สิ่งแรกที่คุณสามารถนำไปสังเกตในวันนี้ได้เลยก็คือ แรงกระตุ้นในใจนะคะ ที่อยากจะเร่งทำเพื่อให้ได้ผลมาค่ะ สังเกตความรู้สึกอยากจะควบคุม อยากจะก้าวหน้านะคะ เพื่อพิจารณาว่าเราเนี่ยกำลังทำสิ่งที่ทำอยู่แบบไหน ในช่วงเย็นหรือก่อนนอนนะคะ เราสามารถกลับมาทบทวนตัวเองอีกครั้งหนึ่งได้ค่ะว่า เราเดินทางมาไกลแค่ไหนแล้วในตอนนี้ค่ะ ขอเป็นอีกหนึ่งกำลังใจให้ในวันนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ สามารถกดติดตาม กดไลค์ กด Subscribe ได้ที่ช่อง luminaryrealm ค่ะ แล้วพบกันนะคะ